และวันนี้ ผมก็มีแผนช่วยอีกแล้วครับทุกคน ตอนนี้เบคอนไทม์เปิดตัว carry คนใหม่ และเราจะมาเกรียนรับน้องกัน <laughs> โดยผมจะ1-1 Elsu กับเต้นะครับ มาดูกันว่าใครจะแม่นกว่ากันปัดขวายิงเพื่อหวังผลเปียวแต่มันไม่ใช่การ1-1ธรรมดาครับทุกคน ผมได้ทำการว่าจ้างมือปืนมีนายไว้ท่านหนึ่ง อดีตแชมป์1-1กิตงาย
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
เราจะ1-1 Elsu กัน 2 เกม เกมแรกผมจะไปลองเชิงให้ก่อน และเกมที่ 2 ผมจะส่งแชมป์1-1ของผมไป ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นกิตงายหรือกิตหงายก็ต้องมาดูกัน ส่วนผมจะเป็นกายหงิดหรือกายหงุดหงิดก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาดูกันครับว่าเต้เรจะไหวกับกายหงิดและกิตงายหรือเปล่า โอเคน้องมาแล้วทักทายครับ <coughs> สวัสดีครับเต้เรส
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา1-1 Elsu กัน เต้คิดว่าไหวกับพี่ป่ะ
น่าจะไหว
เฮ้ยขนาดโอ้ยชิวด้วยเหรอ
น่าชิว <laughs>
ได้ดิได้ข่าวว่าเรา1-1ตึงสุดในแคมป์เบคอนอันนี้จริงหรือเปล่า
เอาผมระดับแชมป์1-1อะพี่
โอ้โหแชมป์1-1ด้วย แบบนี้สวย ถ้าเกิดพี่ชนะเต้ก็เท่ากับว่าพี่ชนะทุกคนในแคมป์
ได้
โอเคดีเลยสะดวกเลยทุกคนแบบนี้เท่ากับกูไม่ต้องไปเก็บหัวรายคน ล้มเต้คนเดียวเท่ากับชนะหมด
อย่างนี้ผมก็ต้องห้ามแพ้เหมือนกัน
1-1 สองตานะ Elsu
ไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยถ้าแพ้เกมแรกก็มีเกมสอง
อย่างน้อยก็จะจบที่เสมอเต็มที่ไม่มี best of three นะครับทุกคนลุยมีอะไรใส่มาได้หมดเลย
ใส่คิดที่หกเลย
เอ๊ะ26 ด้วย
16 ตีไว16ตีไวผมอะบอกไว้บอกให้เลย
เอ้ยพี่ก็เหมือนกัน
สเปลอะไรดีวะ นี่แหละไปไม่คิดเยอะ
หน้าเบลเดียวกันเลยดูทรงแล้ว
ฟิกเกอร์มาฟิกเกอร์ไม่ได้เอาอะไรมาพี่ก็ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะฟิกเกอร์เลย
ใช่เหรอ เฮ้ย flicker จริงด้วยหลบกระเสือมดิจิตอล
ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ย skin เท่ว่ะ skin ใหม่เหรอน้อง
กินใหม่อะพี่อันนี้
อุ้ยสวยจัด
ของถูก และดี
ของถูกและดีลดได้ด้วย
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ยังไม่เคยเล่นเลย skin นี้
ถ้าดีนตอเปิดก่อนได้เปรียบสวัสดีจ้า
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยมาดิมาดิเต้มาดิพิกโยมาดิมาดิ
นี่ไง เฮ้ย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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เฮ้ย จะกดหัวร้อนใส่
<laughs> ของดี
<laughs>
ไปครับ
ใจเย็นใจเย็น
ปุ้งอุ้ยคมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อยู่ด้วยคมอยู่นะ
อย่าสวยละ สวยละใจเย็นพี่
ขอเม็ดหนึ่ง
อย่าเวลหนึ่งเอาหนักเลยเหรอไม่โดนหรอก
แอด อ่ะยัง
<laughs>
ใจไม่นิ่งใจไม่นิ่ง
เอาหนักจังอ่ะเวลหนึ่ง
เปิดก่อนได้ปูดทุกคน
ก็
สวัสดีจ้า
ซูมเวฟครับผมเรียกว่าสูตร
ส่งผลเนี่ย
โอ้
เฮ้ยพี่ก็ได้อยู่ป่ะ
ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบนี้ใจมาต้องได้ใจมาต้องได้นี่อ่ะเม็ดหนึ่ง
เวอร์ไปเปล่า เวอร์ไปเปล่าเฮ้ย
เอาไปอีกเม็ดหนึ่งโอ้ยยิวโดนป้อมสองฮิต
อย่า
ป้อง
เฮ้ย
100%
น้อยมากเลยครับ
เวอร์ไปเปล่าพี่
ของจริงป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรุ่นอะไรอ่ะทำไมเลือดเยอะกว่า600เลยวะเนี่ย
ป้อง <laughs> พี่ก็เหมือนกัน รุ่นโปร อุ้ย
คี16ไหนวะเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่คี16น้องเต้คี21
เหี้ยว่าแล้วทำไมเลือดเยอะจังวะเนี่ย
เต้กูว่า ยัง โปร
โอ้โห
โอ้ยเจอทุกเม็ด 100%
ทำไมมึงเก่งแท้วะ
เอาหนักไปโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เจอกัน late game ผมบอกให้แค่นี้
เจอกันเล่นเกม
เชี่ย
ยิงคลิปยาวๆ
อะไรวะเนี่ยเชี่ยเห็นเลือดเป็นข้อเลยโอ้โห
เลือดแบบบาร์โค้ดมันจะเป็น carry สวัสดีสวัสดี
เอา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 
อุ้ยไม่โดนแล้ว
เอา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 
อุ้ยแบบนี้ทรงไม่ดีหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมองเห็นกูวะ
เอาดิ มาดิ เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าใจ
มาดิไม่พี่ไม่เห็นแถบผมเหรอ
ไม่เข้าใจเกมเต้โปสว่าง
ผมมาแถบผมอะ
เต้โปแบบสว่าง
เชี่ย ไม่อันนี้ผมบอกให้เลยว่า skin นี้มันโกงตรงแถบนี่หว่า
ใช่หรอ
แล้วแถบโคตรเนียนเลยพี่เอ้าพี่ไม่เห็นแถบผมเลยเหรอ
ไม่เห็นอ๋ออยู่ตรงกลางคีปมันยืนทับอยู่
แถบมันสีเหมือน creep เลยอะ
ใช่ใช่คีปมันยืนทับโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหทำไมกระสุนมันเหมือนคนละเบอร์เลยวะ
พี่ลูกซอง sniper
นี่มึงบ้าหรือเปล่า มึงจะยิงฝั่งไหนทางมึงยิงฝั่งนี้ เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
เฮ้ยพี่ทางเฮีย
เฮ้ยอะไรอะเอ้าโลกหรือเปล่าโลกหรือเปล่าเอามาดิมาดิ
เฮ้ยแบบนี้ทรงไม่ดีนะทำไมเกมมันกลับตาลปัตรใจเย็นน้องเต้
มาดิ มาดิบอกแล้วเจอกัน late game เอาสุดอะผมอะ
มาดิเต้
เอาสุดอะ
มาดิเต้
เอาสุดอะเอาสุดอะ
เต้
แตก
เอาสุดอะผมอะ
เอ้ย ทำไมรูปเกมมันเปลี่ยนง่ายจังวะจบเลยปะเนี่ย
ย
อ๋อยั
งผมให้โอกาสผมให้โอกาสพี่อยู่
ง สวยสวย
ให้โอกาสว่าคีไม่มี
<laughs> ยังมีโอกาสน่าจะอีกตัวหนึ่งถ้าโดนอีกตัวหนึ่งน่าจะแตกไปครับ
ใครตายใครตายโคตรเสี่ยงเลย
ตอนนี้ใครตายได้ไปก่อน
โดนตีบ้านแป๊บเดียวแตก
เฮ้ยทารอนก่อนมัน work เหรอวะ
ไม่บอก
ไม่บอกแต่จะก๊อปก็ไม่ทันแล้วไว้ก๊อปตาหน้าแล้วกันเอาไปก่อน1เม็ดเอ้ย
ผมโดน
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
มาเด้เต้
มาดิ
มาเด้มาเด้เก็บเลือดมาเด้แล้วช็อตนี้
เฮ้ยหัวร้อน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 
กูซูมแล้วกูโดนถึงเวลาโต้กลับ
ยัง อุ้ย จะสู่แม่นจังอะ
แน่นอนมือแกรกเก่า
นี่ไงมาดิ
เล็งๆเหมือนกัน
ขอคืนหน่อยดิ
มันเจ็บอุ้ย
ขออุ้ยโอ้โหหมดเวฟช็อตนี้
ไม่เป็นไรไปเหมือนกัน เงินตาม 900
โอ้แถบโคตรเนียนอ่ะพี่ผมบอกให้แถบ skin นี้คือเนียนมาก
skin นี้เหรอไอ้แซว skin นี้โกงจริงจบตอนนี้ต้องไปจัดนะตอนนี้ไม่แฟร์
นี่
skin โกงกว่า เดี๋ยวพี่ซื้อ skin ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเอลสูนเอาของแปลกๆแล้ววะ
เอาไป1 เม็ดอุ้ยแย่ละ
เฮ้ย
แย่ละแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใกล้ๆยิงไม่โดนมาดิ มาดิ
ลาก่อน GG
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เอ้ยยังเหรอ
หรือเปล่าวะโหรถจบว่ะพี่รถจบว่ะ
เอ้ย โอ้ เออ ไม่เป็นไรพี่ยังมีเกมหน้าอยู่อุ้ยเสียดายว่ะอุตส่าห์คุมต้นเกมได้กูโดน
ดูดิ เชื่อโดนเหลี่ยมลูน โดนเหลี่ยมลูนจัด
รุ่น 21%
ไม่เอาแล้วคิดที่หก skin โกงจัด skin นี้
เมื่อกี้ผมโดนเต้เขา skin โกงอะทุกคนนี่ Elsu skin ใหม่ของเต้ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์
50% พี่กดไป3
เฮ้ย
รอบ
โอเคตามผมทุกคนลดสูงสุด 99% อย่าหวังกายหงิด ทีแรกพี่ได้ 10% ว่ะ
<laughs>
เกลือมาแต่แรกเลย
เฮ้ยหนักกว่าผมอีกนี่หว่า
เฮ้ยแต่รอบ2 3 5พี่อาจจะมากกว่า
เฮ้ยรอบสองเท่ากัน
เอ๊ะ เอ๊ อย่างน้อยกูชนะมึงแล้วเปอร์เซ็นต์ไว้เต้พี่ได้ 55% ซื้อ Elsu ได้ในราคา 409 คูปองเรียบร้อยอุ้ย skin สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ช็อตสุดท้ายมันคือยิงอะพร้อมซูมเหรอ
ใช่พี่
ทำไมมันซูมได้ไกลจังเลยอะ
มันเป็นวิธีการซูม
เฮ้ยเฮ้ยแชร์ได้ป่ะครับ
แชร์ไม่ได้อันนี้มันความลับทางราชการ
เฮ้ย โกงโกง ได้อยู่
อันนี้คือทีเด็ดเลยพี่
ทีเด็ดจริงไอ้กระสุนปริศนาแม่งมาพร้อมกัน2 เม็ดกูงงเลย
แต่ไม่สามารถทำได้100%บอกแค่นี้
อ๋อก็คือเป็นช็อตแบบช็อตวัด skill ใช่ไหม
แต่ก็โอกาสโดนเยอะแต่ไม่ใช่ร้อยแต่โดนโอกาสโดนเยอะ
เจ๋งเดี๋ยวต้องไปดูย้อนนัก10 รอบแก้มือตาท้ายเตรียมขึ้น
อ่าฮะ
1-1 แต่เมื่อกี้พี่ใช้15 Pro Max รอบนี้พี่ไปใช้8พัดเอาจริงขึ้นเอาจริงขึ้นใช่เครื่อง
อ้าวเครื่องเมนเหรอ
main โดนย้ายเครื่องแป๊บ
แต่เมื่อกี้ก็ซูมแม่นอยู่นะโดนผมหลายเม็ดจัดต้นเกมซูมเป็นโดนนี่หว่า
ดีแต่ซูมแต่ทำท่ามันไม่เป็นอ่ะไอ้ท่ายิงไปพร้อมซูมอ่ะโอเค
สลับฝั่ง
เมื่อกี้พี่อยู่ล่างรอบนี้เต้อยู่บน เต้รอบนี้พี่ขอแบบโคตรๆเอาจริงเลยนะ
เอาอยาก
skin อะไรก็ได้เอา skin ที่ช่ำสุดเลย
เป็นช่ำสุดเมื่อกี้ผมก็เล่น skin ที่พี่เล่นเมื่อกี้ skin เด็ดผมเลย
ใช่เหรออันจัดมา
ไม่เอาผมอยากเล่นอันนี้ผมแบบชอบอันนี้เหมือนกัน
ได้
อันนี้สวยเหมือนกัน
โอเคตอนนี้ปิดไมค์อยู่ผมก็ไม่สามารถ entertain เยอะได้นะทุกคนเดี๋ยวไม่เนียน <laughs> เดี๋ยวเต้ใจ โอ <coughs> เคครับมาแล้วมาแล้ว
ดูโล่ก็ต่างกันแล้วพี่โล่คนละเรื่องอ่ะ
เอาว่ะยังไงเต้ยังไง
เฮ้ยเลือดเท่ากันว่าตานี้
เอ้ยรอบนี้เรื่องเท่ากันรอบนี้เรื่องเท่ากันลูนเดียวกัน
เกิดลูนมานี่ว่า
อาจารย์เอ๋ยังไงครับเอเลส ไม่ออกมาอันนี้เอาไปก่อน1
โอ้ย
เม็ดโดนไล่เข้าป้อมเหมือนเดิม
บอกอยู่ว่าเจอกัน late เจอกัน late game เจอกัน
เฮ้ย
late game
โดน
เฮ้ยกดดันหนักไปเปล่าพี่
แล้วก็เวฟด้วย
แน่นอนตามสูตรการยิงเน้นต้นเกมครับผม
ทำไมวิ่งช้าจังวะ
ด้วย
ให้
ตีมทำอะไรของมันวะเนี่ย
นี่แต่แรกกัน 1 เม็ดนะเอา 2 เม็ดนะเต้เอา3 เม็ดนะเต้3เม็ดนะเต
โอ๊ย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  โอ๊ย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 
กดเก็บยา
้
แอบเจ็บแอบเจ็บ
เอาความได้เปรียบทำไมวิ่งช้าจังวะนี่กดโปร
ขอเลือดด้วย 4 เม็ดเต้4 เม็ด
โอ้ย
เพลเยอร์ไอ้สัตว์ ซูมอยู่นี่ไงโดนไปนัดหนึ่ง
โอ้ย
ไปเว้ย
ไปแล้วเจอ
ตี
เฮ้ย
กัน
คีบรัวๆเลยเว้ยเฮ้ยอ้าวเสียรถนะอย่างเงี้ย
กระสุนมันเท่เกินเอา skin ผมหมองเลยแย่จัดมาเด
โอ้ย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 
ขอคุมเลือดนะเต
มาสิครับ ผมคุมยาครั้บ
เต้เต้
มีเลือดหนุนหลังเฮ้ยโกีง
มาด มาด
มีคนหัวร้อนยิงด้วยคีรับ
หัวร้อนนะเต้เอาหลบได้นะรอบนี้
อุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน นั่นแน่
ไอ้
<laughs>
อาจารย์
เฮ้ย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 
มาดิเต้มาดิเต้เต
โด้นกดดันหนักโดนกดดันหนัก
ขอเสมอ1-1ละกันสวัสดีครับสวัสดีครับเต้เต้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอยากโดนอีกเหรอพี่อยากโดนท่าเดิมเหรอ
ขอชมอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าเอ้ยยัง
นี่ไงเห็นยังอ่ะท่านี้อ่ะหมดเวฟท่านี้อ่ะ
ท่าเขียวเว
ท่านี้แหละที่ผมบอกอ่ะหมดเวฟ
มาเด้
โอ้ยเฮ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 ้ย
มาเด้ มาเด้ มาเด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้มาเด้มาเด้รอบนี้จบได้จบนะเต้รอบนี้จบได้จบนะขออนุญาตกดดันตีป้อม
มีป้อมเหรอ เฮ้ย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 
นี่ดิจิตอล
มาเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
ไม่โดนไม่เป็นไร
อะอุ้ยไม่โดนเหมือนกัน
วิหลบแบบดิจิตอลอ่ะเต้ LPD อยู่
แย่ละ แย่ละชีวิต
แย่ละ มาเต้เจ็บเอาไปอีกเม็ด
ยังก่อน
เอาตีเข้าหัวอีกแล้ว อุ้ย
ยังก่อนยัง
ยังจะหันมาสวน
ตายแล้วครับพี่
ก่อน ยังก็อุ้ย
อุ้ยเป็นไง
โอ้โห
โดนเหรอวะ
โห
มันยิงโดนเลย
ช็อตนี้ขออนุญาตกดดันอีเลยครับขออนุญาตกดดันอีเลยครับขออนุญาตกดดันอีเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เชื่อ late game ผมมีจริงเปล่าวะ
นี่เอาไปอีกเม็ดเต้เต้
เทพ
late game มีจริงหรือ
อุ้ย
เทพเหมือนกัน
เปล่ามาดิ
ต้องไม่ให้ late อะทุกคนเต้บอกเต้จะเน้น
ขอเอาคืนหน่อยดิ
late กูจะโดนท่านั้นอีกปะเนี่ย แต่เอาไปก่อนเม็ดนึง หลบแบบนี้ต้อง
อุ้ยเอ้าอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอ
เอวพี่พริ้วแต่พี่สู้นะพี่สู้นะ
มาดิผมก็สู้เหมือนกัน
พี่ไม่สู้แล้วน้องชายพี่ไปแล้วจ้ะ
อุ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย
ฟืบ
จะออกอุ้ย
โดนคีบแถมคนอีกเม็ดนุ้ย
เฮ้ย โอ้หาตัวไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ย
หายตัว
<laughs> มาดิ
มาดิเต้
มาดิ
อย่าลืมว่าพี่เอาสเปรย์หัวร้อนไอ้ทาไม่โดนทามันไม่โดน
มาดิ มาดิ มาดิ
อุ้ยเชี่ยถึกจังวะ
อุ้ย
อุ้ยตายไหมเนี่ยอุ้ยเชี่ยไม่โดน
อุ้ยไม่โดนได้ไงอะ
เหี้ยกระสุนเฉี่ยวไปใบหูกูเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนวะ
เฉี่ยวใบหูขวาจริงช็อตเมื่อกี้
<laughs>
แล้วช็อตนี้ผมออกทารอนชิ้นแรกตามเต้อะผมออกทารอนชิ้นแรกตามเต้อะ
มาดิ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเหรอ
ถูกต้องครับมูลาชิ้นแรกไม่ work ก็ไปทารอนก่อน
อุ้ยอยู่ไหนอะ
เน้นยิงธรรมดาตู้
<laughs> อุ้ยอุ้ย
แม่นทุกเกม
มาดิดูดเลือดอะพี่ดูผมดูดเลือดอย่างแรงอะ
โหจบๆเลย คลิปเข้าป้อมแล้ว
<laughs> ผมบอกแล้วผมมาเลท
ปุ๊บไม่เป็นไร ulti เคลียร์ได้
เอาดิขอเอาคืน
ไม่ได้เปรียบจังออกด้วยแล้วกัน
ไปครับ
ขอเอา
ขออนุญาต
และ item สุดยอด
คืนเฮ้ยเอาของตามไหมเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ตามพี่เดียว
เดี๋ยวทำไมมันเหมือนกันทุกอย่างเลยอะ
ไม่โดนเลย
เดี๋ยว
ชิ้นต่อไปชิ้นใหญ่
ทำไม
spoil ชิ้นต่อไปชิ้นใหญ่ อุ้ยไอ้มันแรง
เฮ้ยไม่มันยิงแรงกว่ากูวะ
ทำไม
กว่าวะโกง
รู้สึกไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไม่
เนี่ย
เฮ้ย
โดนแย่แล้ว
รูนโปรเพลเยอร์ปะนี่
เอาดิ
แรงจัง
มาเอ้ยโอ้โหไม่โดน
เอ้ยสวยดิแบบนี้อุ้ยทำไมมันตีธรรมดา
ของก็เท่ากันแต่ทำไมมันยิงแรงกว่าวะเนี่ย
มาดิ
แรงอย่างวะเอ้ยตีธรรมดาเหมือนท่าสองเลยขอเหมือนกันไม่ใช่หรอนี่
มาดิมาดิ
แปลกจัง
ไปก่อนอีกเม็ดนึงแต่คลิปจะเข้าชิบหายแล้วกูใครซวย
ช็อตนี้แพ้ได้เลย
มาดิขอเอาคืนใครบอกจบได้จบนะ
กูซวย พี่บอกเองน้องเอ้ยโอเคไม่โดนเคลียร์ได้โอเค
อุ้ยอยู่ไหนอะ อ๋อบ้านเกือบแตกนะ
ไม่แตก
お前はもう死んでいる。
กูแตกกูแตกกูแตก
ไม่ได้แดกผมหรอก
บ้านไม่แตกแต่กูไม่ทางมันไม่โดนทางมันไม่โดน
อุ้ย
ตาบอดเลยไหม
สวย
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
มีคนใช้ sniper เป็นลูกซองเลยนะจะมาเป่ากระบาลกันไอ้ครับเต้โอ้ไงล่ะครึ่งหลอดครึ่งหลอดเจอการยินแบบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแฮกแมปเหรอ
คิดไม่ไหวแล้ว
สว่าง
ครึ่งอะไรครึ่งอะไร
อุ้ยทำไมเลือดเต็มมายังอุ้ยอุ้ยกูว่า
ครึ่งอะไร
เฮ้ยยิงกูนัดละ 900ยิงมันไม่เข้าถ้าเป็นสูตรการออกไอเทมแน่ๆ
ไม่ดีแล้วโอเค ช็อตนี้บ้านกูมีสิทธิ์แตก
ครึ่งอะไร
โอ้โห
โอ้สะบัด
พี่
โอเค
ข้อมือยิงโดนด้วย
ใครครึ่งเฮ้ยเฮ้ย
ช็อตนี้ต้องเคลียร์ก่อนอุ้ยโอเคได้อยู่คลิปชนอีก wave วู้ฮู้
เฮ้ย ออกซ้ายเห็นอยู่ เอาก็บอกแล้วว่าผม late game Elsu ผมอะ
ทำไมมัน late วะในเมื่อมัน rune เดียวกันของเดียวกันมันยิงแรงกว่ากูได้
อย่าบังคลิป ได้โปรด
ไม่ใช่รูนเดียวกันนะดิ
ไง ใช่หรอ
มาดิ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหชิบหายแล้วว่ะมันทรงเหมือนเกมเมื่อกี้เลยได้เปรียบต้นเกมแล้ว late game กูกลับบ่อรัวๆ
แม่งออกสะท้อนแม่งออกดาบแดงด้วย แม่งต้องเป็นสูตรแน่เลย สูตรใหญ่แม่งดิเออลองดูละกัน
นี่อ่ะแล้วพี่เอาสิ่งนี้มา
เหมือนดาบแดงมันไม่ต้องใช้แฮะ
จะดูดเธอเองเต้แบบจุ๊บๆเลยแบบจุ๊บ
เฮ้ย มาดิวัดปะล่ะใครดูดเลือดแรงกว่ากันอะ
ๆก็ได้ก็ได้ก็มาอยู่ก็มาอยู่ก็มาอยู่ก็มาเดี๋ยวจะเต้เนี่ย
มาดิ
ดูดเลือด
อาจารย์อุ้ยไม่โดนสวยเอ้ยเต้โดนกูเอ้ย
เฮ้ย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย
ได้ละโอเค
ขออีกตัวพี่ขออีกตัวใจเย็นขออีกตัว
ย เอ้ ย
ขออีกตัวในแหลกในแหลกเมื่อกี้ในแหลกพี่
ท่านั้นไม่โดนเย้
ในแหลก ขออีกตัวพี่อย่าพึ่ง
กูไงดีวะเนี่ย
อีกตัวอีกตัว
ขออีกตัว
กูต้องทำยังไงเนี่ย อ่ะกูจบเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 อะไรอะเอ้า
ไม่รู้ แต่เอาทรงจริงๆผมว่าผมแพ้ว่ะ
เอ้า เอ้า
น้องมันเล่นแบบมันต่อให้จัดเลย
เอ้า
พอดีคนเล่นไม่ได้ยินว่าขออีกตัว
ดาบแดง
อะไรอะโอ้ย late game แพ้ได้ไงวะ
เสมอ 1-1
ไอ้กายหงิดมันคอนเทนต์อะไรใส่ผมหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้
เสมอ 1-1 เย้เสมอ 1-1
แพ้โอ้ skin กากชัวร์ผมรู้ละ
skin ใช่ครับ skin กาก
ตัวเดียวจบโอ้
แต่เมื่อกี้นึกว่าจะแห้งอะนะไอใช้ท่านั้นไม่โดนป่ะเลยแห้ง
ไม่โดน
ใช่ท่านั้นไม่โดน
โดนดูดสวนชิบหายเลยโอ้โห
นี่น้องเขาสุดๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหพี่กิตแอบเล่นให้เหรอสุดสุดเหรอ
ใช่ตาสองเป็นกิน
ไอ้กายมันบอกมาเสมอไปหน่อย ว่าทำไมต้นเกมกูสู้ได้ late game ทำไมกูสู้ไม่ได้เลยวะ
เหมือนกูเลย
โคตรลุ้นลับอ่ะ
ต้นเกมกูว่าสู้ได้เลยเกมกูว่าเข้าบ่อรัวๆเลย
งงจัด late game กูไอ้แค่กูยิง700แม่งยิงกู900โปรปะวะงงจัด
ผมใส่รูนดูดเลือดมาก็บอกอยู่รูน late game
อ๋อใส่รุนดูดเลือด
อ๋อ
ดูดเลือด16อ่ะผมวิ่งอย่างเต่าอ่ะ
อ๋อถึงว่าทำไมมันดูดแบบจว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 บเลย
เออจริงแต่วิ่งช้าจริงต้นเกม
อุ้ยยิงไม่โดนนะท้ายอะไรวะ
กิดไม่ได้ยินนะตอนขออีกตัว <laughs> กิดไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเลยครับมาเล่นให้หน่อยมาเล่นให้หน่อยอ๋อโอเคได้เลยเพื่อนไม่กูโดนตบมึงโดนตบคนเดียวไม่พอใช่ไหมกูต้องโดนด้วยสินะ
1-1 1-1เสมอ 1-1เป็นไงเต้เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เลยพี่แพ้เมื่อกี้
<laughs> แผนเราสำเร็จอยู่
ไม่นะ Elsu แพ้ได้ไงวะ
เราติดเล่นไง
<laughs>
เออ
อ๋อก็เต้จะ train กับพี่ไงแต่กิจได้โฟกัส
<laughs>
และ carry คนใหม่ของเบคอนเต้อีเรสก็ stream อยู่ที่ค่ายแดง YouTube ครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามไปดูไลฟ์สดของน้องกันได้นะครับผมที่ช่องอีเรสครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนขอบใจกิจกับเต้ด้วยที่มาจอยกันในวันนี้
เดี๋ยวพี่เจอกันครับ
นะครับเจอนะครับ
โอเคครับแล้วเจอครับทุกคนขอบคุณมากครับ
เนี่ยเจอกัน
ขอบคุณครับ